สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาอยู่ในช่องยายพันธ์นั่งเล่า คนเก่าคนเดิมเด้อจ้ามื้อนี้ก็มา อัปเดต บอสโจ หนุ่มโจ ยมนินทร์ นามวงศา สาวน้อยเพชรบ้านแพง <coughs> เพิ่นได้โพสต์ไว้ว่าจั่งซี้ล่ะค่ะ <coughs> ผมจะ ผมจะปั้นเด็กคนนี้ในมิติของมือกลองลองดูครับ ขอบใจลูกชายมากที่พร้อมลุยไปกับวง นี่ปั้นมือกลอง ที่มาสมัครบ่นี่ จับตาดูบักแบ้น้อย ได้ให้ดีมือกลองคนแรกที่ที่พร้อมเซ็นสัญญากับพ่อโจ พร้อมสู้กับพ่อโจ และพร้อมสู้ต่อสู้ไปกับวง พร้อมเซ็นสัญญาเบื้องต้นสามปี ฝากติดฝากเป็นกำลังใจทาง YouTube เต๋ามือกลอง สาวน้อยเพชรบ้านแพงพู้นนะ สาวน้อยลำเพลิน สาวน้อยลำเพลินอยู่ในชุด อันอยู่ในเอวงที่สองตัวนี้ <coughs> รับรับเด็กใหม่มือกลองว่าซั่นฝากติดตามเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งพ่อพ่อแม่แม่ สุดยอดครับบอส ฤดูกาลนี้ อ เต่า จะพาสะเดิด จะพาสะเดิดสุดๆครับ ติดตามกดติดตามให้บักหลา เต๋านำเด้อครับ คนเคลียร์สุดยอด สุดยอด คนนี้สุดยอด เขาว่าคนนี้ตีกลองสุดยอดเด้อพี่น้อง รอเบิ่งจับตาเบิ่งเด้อจ้า สาวน้อยลำเพลินอยู่ในวงสาวน้อยลำเพลิน <coughs> จัดอีกคนเพชรบ้านแพง ชอบมากเลยเด็กคนนี้ตั้งแต่เข้ามาวันแรกเลย นี่แหละ อีกคนมือกลองคู่บารมีอีหล่าว่าซั่น มือกลองค่ะ อัน คู่บารมีอีหล่าพะนะ พออัน อันพอไอ้โจเพิ่นว่า มือกลองนี่ล่ะ ไอ้คู่บารมีอีหล่าว่าซั่น สุดยอดแล้วค่ะ แบ้น้อยอีกคน ชื่ออันนี้ก็มาตั้งเอิ้น เอิ้นแบ้น้อย อีหล่าอุ๋งอิ๋งนั่นก็แบ้ เอามาใหม่ใหม่ก็แบ้ อันนี้ก็อันน้องเต๋านี่ก็แบ้คือกัน แบ้น้อยคือกันจ้ะ นี่แหละจะโด่งดังเพราะว่าพ่อ พ่อโจเรียกแบ้นี่แหละ อีหล่า อีหล่าอุ๋งอิ๋งกับพ่อว่าแบ้แบ้นี่แหละ เจ๋วเลยครับ สุดยอดค่ะบอส ติดตามแล้วค่ะ มือกลองคนแรกที่ได้สัญญา ที่ได้ คนอื่นบ่ได้เซ็นบ่จ้ะ คนนี้คือว่าได้คนแรกที่เซ็นสัญญา ของเท่ ผมดูคลิปน้องตลอด การวง ตัวดี วางตัวดี น่าสนับสนุนครับ สุดยอดเลยครับ คนนี้น่าสนับสนุนมาก ใส่ใจทุกรายละเอียดว่าซั่น เพิ่นว่า คนนี้น่าไว้ ไอ้สนับสนุน ใส่ใจทุกหน้า รายละเอียด คนนี้ มือกลองร้อยล้าน โอ้ เอฟ ซี เพิ่นว่าคนนี้มือกลองร้อยล้านเด้ว่าซั่น พ่อโจ <coughs> สุดยอดมากค่ะ บักหลาแบ้ บักหลาแบ้ เก่งจริงๆ ความสามารถ พร้อมปังปังเด้อจ้า เด็กคนนี้ สังเกตดูตามคลิปต่างๆการวางตัวดี ยิ้มให้กับทุกคนขยัน ติดตามเขาดู ดูเขาอีก ตีกลองใน ในตอตอ ตัวเล็ก แต่เขาเก่งมาก เขาตัวเล็ก ตีกลองในตอตอป่ะจ๊ะ เป็นเด็กที่คงเส้นคงวางดีมาก วางตัวดีมีผมพิมพ์ตามที่ผมเห็นจากหน้ากองออกสื่อของทีมงานทุกๆคนที่ถ่ายน้องมาลงมากันโอ้ คนนี้เขาบอกว่า คอมเมนต์นี่ คือที่พิมพ์มานี่ ตามที่อันเพิ่นติดตามอันที่เขาอันถ่ายรูปมาว่าน้องนี่เก่งว่าซั่นพี่น้อง พ่อโจเพิ่นก็สิเบิ่งคนถูกอยู่ดอกเนาะ ตาเลาเลาตั้งเลามาเอิ้นแบ้ บักแบ้ว่าซั้น อีหล่าแบ้ เพิ่นเอิ้นตั้งก่อนเนาะ ตอนอุ๋งอิ๋งเข้ามาก็เอิ้นแบ้แบ้พู้นนะ หน้าแบ้แบ้นี่ติพะนะ <coughs> น้องอุ๋งอิ๋งก็ยังเคยว่า แบ้ หน้าแบ้แบ้นี่ล่ะสิพาพ่อรวย ก็แม่นอีหลีเดะเนาะ คนนี้ก็ว่าบักแบ้น้อย เพิ่นก็ว่าอีกแล้วเดะนี่ นี่ล่ะสิปังปังคู่บารมีของน้อง มือกลองหน้าที่สำคัญเลยสู้ๆน้อง น้องเก่งน่ารักมากครับบอส สุดยอดเลยอาจารย์เต๋า เอิ่ม ผู้ ผู้ลางคนก็เอิ้นอาจารย์เต๋าว่าซั้น เอิ้นน้อง เด็กคนนี้มีของดีครับ ว่าซั้น อย่าปล่อยโอกาสให้หลุดมือหลุดลอย ทางนี้บอส บอสสั่งให้สดใสเสมอ ค่อยอย่าออกนอกสู่ อิหยังนี่ สู่นอกทาง อ๋อ เด็กคนนี้ซุปเปอร์สตาร์ว่าซั้น เก่ง อาจารย์เต๋าเก่งๆครับ จัดไปครับ เอฟ ซี อาจารย์นักดนตรี เยี่ยมเลยค่ะ สุดยอดค่ะ อนาคตไกลแน่นอน บอสได้พูดแล้ว รู้จักเล่น ยูทูบ เฟซบุ๊ก ทำคลิป ตีกลอง ดีเก่งสร้างตัวตน สร้างมูลค่าตัวเอง น้องเป็นคนขยันและมีพัฒนาการสมควรที่ผู้บริหารมองเห็นน้องคนนี้ดี คนเก่งว่าซั้น มีแต่คนอั่นว่าเก่งเก่งเบิดทุกคนนี่ บอสรับเข้าไปก็ดีแล้วนี่ วาสนาแล้วล่ะบักหล่าเอ้ย ชอบจ้ะคนนี้ เต๋า ผู้ใดก็มีแต่ชอบแต่ชอบ บุญวาสนาหลายแล้วว่าซั้นที่บอสรับเข้าไป บอสโจ ยมณีเพิ่นรับเข้าไปเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอฝากข่าวๆไว้เท่านี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวก็สิไปติดตามน้องใหม่ก็สิมาเว้าสู่ฟังเด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย